สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักของครูพงษ์ทุกท่าน กลับมาพบกับครูพงษ์อีกครั้งนะครับทางช่อง YouTube เซียนเหนือเซียนสำหรับคลิปนี้นะครับครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมารับชมช็อตเด็ดกีฬาหมากรุกไทยมันๆนะครับผมซึ่งเป็นการแข่งขันนะครับ เป็นการต่อสู้กัน ระหว่างหมากฝ่ายขาวนะครับท่านอาจารย์ สุดยอดเซียนหนูทองนะครับผม พบกับหมากฝ่ายสีแดงนะครับคือท่านอาจารย์สุดยอดเซียนบุญสืบแซ่เฮงนะครับผม ช็อตเด็ดกีฬามันนะครับของตำแหน่งนี้ ถามว่านะครับ หมากฝ่ายขาวเป็นฝ่ายเดินก่อน จะเดินอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูพงษ์นะครับจะแนะนำว่าหมากแต่ละตัวมีตัวไหนบ้างนะครับ เพื่อที่จะคิดได้ง่ายขึ้นนะครับผมมาดูหมากฝั่งขาวก่อนนะครับก็จะมีเรือนะครับ เรือม้าโคนนี่เม็ดนะครับ แล้วก็เบี้ยคว่ำนะครับ มีม้า มีขุน มีเบี้ย ต่อมานะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องนิดหนึ่งนะครับผม ต่อมามาดูทางหมากฝั่งสีแดงนะครับ ก็จะมี เรือนะครับ ตรงนี้มีโคนนะครับผมโคน ม้า ขุน เม็ดนะครับตัวนี้คือเม็ดแล้วก็เบี้ยคว่ำ ม้านะครับผม นะครับตำแหน่งนี้นะครับถามว่า หมากฝ่ายขาวเป็นฝ่ายเดินก่อน จะบุก โจมตีหมากสีแดงอย่างไรดี ผมจะให้พี่ๆน้องๆฝึกคิดกัน1นาทีครับ ลองฝึกคิดกันดูครับผม นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นช็อตเด็ด ในช่วงสำคัญนะครับของเกมนี้ ลองฝึกคิดกันดูนะครับผม เหลืออีก30วินาทีครับ หวังว่าพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านจะคิดไว้แล้วนะครับเรามาดูว่าสิ่งที่ทุกท่านคิดนะครับจะตรงกับเฉลย ในตำแหน่งนี้หรือไม่นะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าอาจารย์หนูทองจะบุกอย่างไรในจังหวะนี้นะครับ อาจารย์หนูทองนะครับหมากฝ่ายขาวท่าน เป็นแชมป์อดีตแชมป์สุดยอดเซียน ขุนทองคำ4สมัยนะครับผมรองจากท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับ ส่วนท่านอาจารย์บุญสืบเป็นสุดยอดเซียนแชมป์ขุนทองคำ1สมัยนะครับผมถือได้ว่าเป็นสุดยอดฝีมือในยุคหมากรุกไทยขุนทองคำนะครับ มาดูกันนะครับว่าอาจารย์หนูทองจะเดินแต้ม นี้นะครับเดินอะไร อาจารย์หนูทองนะครับนำเรือนะครับจากงอหนึ่ง บุกขึ้นไปไม่กินแลกเรือนะครับแต่มาจอดตานี้ครับ ทุกท่านมองนะครับว่าเรือนะครับที่งองูหก คร่อมโจมตีเบี้ยและโจมตีเม็ด โจมตีสองทางนะครับผม มาดูว่าหมากฝ่ายแดงจะแก้อย่างไร ในจังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบนะครับเลือกเดินม้านะครับขึ้นมาที่งอ5ผูกเม็ด นำม้าตัวนี้ขึ้นมานะครับกะว่าจะโจมตี ม้าที่คอ3จังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูทองมองเห็นแต้มโจมตีนะครับ นำม้านะครับ ขึ้นไปกินแรก นะครับขึ้นไปกินแรก จังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบเลือกที่จะแก้เกมด้วยการนำเรือนะครับขึ้นมากินแรกที่งอ6อาจารย์หนูทองนะครับนำเบี้ยกินเรือเป็นเบี้ยหงาย ข้อดีคือได้เบี้ยหงายนะครับและม้านะครับโจมตีเม็ด จังหวะนี้นะครับถ้าหากว่าหมากแดงนะครับ เดินเรือมาตีรุกฆาตกินม้า นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเดินเรือมาตีรุกฆาตเพื่อกินม้านะครับขุนลงตานี้นะครับแล้วเรือกิน จะถูกม้านะครับถอยมาไล่ แล้วเรือนะครับหนีไม่ได้นะครับผม มาดูว่าอาจารย์บุญสืบจะแก้ยังไงนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับเลือกที่จะเดินเบี้ยกินม้าครับ ดังนั้นทุกท่านมองนะครับว่าหมากท่านอาจารย์หนูทองได้เปรียบเบี้ยหงายตัวนี้นะครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูทองนะครับจึงนำม้านะครับขึ้นไป ที่งอสี่ ป้องกันตารุกนะครับ ถือว่ายืนตำแหน่งสวยงามมากนะครับผม จังหวะนี้นะครับคู่ต่อสู้เดินเม็ดขึ้นมา เพื่อจะแลกนะครับ ดูเหมือนว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม นะครับในตานี้นะครับหมากฝ่ายแดงนะครับ เดินเม็ดขึ้นมาคอ5เป็นแต้มที่ไม่ดี เพราะอะไรถึงไม่ดีเพราะว่า หมากฝ่ายขาวมีแต้มนำม้านะครับไปตีรุกแล้วกลับมากินนะครับผมดังนั้นจะเห็นว่าเม็ดฟรีครับ นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์หมากตอนนั้นเวลากดดันท่านอาจารย์บุญสืบนะครับ เป็นการแข่งในช่วงเวลา เป็นเกมตัดสินก็จะ ใช้เวลา กรรมการจะให้เวลาไม่มากนะครับฝ่ายละ15นาทีได้นะครับ ดังนั้นจึงรีบเดินทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็เป็นท่านอาจารย์บุญสืบที่พลาดนะครับถูกกินเม็ด แล้วก็แต้มนี้เองนะครับทุกท่านลองมองดูนะครับจะเห็นว่า ถ้าสรุปหมากแล้วนะครับก็จะเป็นหมากขาวที่เป็นฝ่ายชนะหมากแดงนะครับผม ดังนั้นอาจารย์บุญสืบนะครับจึงยอมแพ้ในจังหวะนี้นะครับผม เพราะว่าเวลาก็เหลือน้อยนะครับแล้วก็หมากก็เป็นรองถึงแพ้นะครับผม การสรุปหมากก็หมายความว่าม้าแลกม้านะครับโคนแลกโคน อาจารย์หนูทองก็จะเหลือเบี้ยเหลือเม็ดนะครับที่มากกว่าสามารถที่จะชนะปลายกระดานได้นะครับผม มาดูบทสรุปนะครับของเกมนี้ จังหวะของเกมนี้ที่พลาดนะครับคือจังหวะที่อาจารย์บุญสืบถอยโคนนะครับถอยโคนไปที่ตานี้ ทำให้อาจารย์หนูทองนำเรือไปจอดที่ตางองู6ได้นะครับ ซึ่ง หมากฝ่ายแดงจะต้องเสียเบี้ยนะครับหรือเม็ดฟรีทำให้หมากฝ่ายขาวได้เปรียบเป็นเบี้ยหงายสู้กับเบี้ยคว่ำนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นช็อตเด็ดกีฬาหมากรุกไทยมันๆนะครับผมที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ เป็น FC ทางช่อง YouTube เซียนเหนือเซียนนะครับผม วันนี้ครูพงศ์ก็ เสียงก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้แพ้อากาศนะครับเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับผมก็จะตั้งใจดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับจะได้มาทำคลิปดีๆนะครับให้กับพี่ๆน้องๆได้มารับชมได้มาศึกษากัน อย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งครูพงษ์ได้ โพสต์ ตารางการลงคลิปไว้นะครับทางช่อง โพสต์ไว้ที่ห้องชุมชนนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับว่าครูพงษ์จะโพสต์วันไหนบ้างนะครับวันนี้อาจจะโพสต์ อาจจะอัปโหลดคลิปช้าหน่อยนะครับผม เพราะว่าวันนี้ติดธุระนะครับ เดี๋ยวพอ บันทึกคลิปนี้เสร็จก็จะรีบอัปโหลดให้กับทุกท่านได้ศึกษากันทันทีนะครับผม หวังว่าช็อตเด็ดกีฬา หมากรุกไทยสั้นๆนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านนะครับสนุก นะครับกับการได้ฝึกคิดนะครับแม้ว่าจะได้คิดกันนิดเดียวก็ถือว่าได้ฝึกคิดนะครับ แล้วก็หวังว่าจะ เกิดประโยชน์นะครับสนุกมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับตำแหน่งหมากดีๆนะครับจากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนหนูทองนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์สุดยอดเซียนบุญสืบเป็นอย่างสูงนะครับผมที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้ได้จดบันทึกหมากไว้ทำให้พวกเรานะครับ คนรุ่นใหม่ นะครับแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้ว 15 ปีได้นะครับเราก็ยังได้มารับชมตำแหน่งหมากดีๆมีประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยครับแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์แชร์นะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนให้ท่านทราบว่ามีคลิปใหม่ๆ ขึ้นมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ขอลาพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกับครูพงษ์ใหม่นะครับผมสวัสดีครับ